ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับนักธุรกิจหญิงที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้ซื้อและผู้ขาย คุณชัญญา ซี อี โอ Round Table Solve
ของ Round Table Solve คือใคร
Target หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของ Round Table Solve นะคะ ซึ่งก็คือผู้ประกอบการนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าพ่อค้าแม่ค้านั่นเองค่ะ
ทำไมถึงเกิด Round Table Solve ขึ้น
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่ได้เกิด Round Table Solve ขึ้นมาเนี่ย ตัวย่าเองเนี่ยก็ได้ประสบปัญหานี้โดยตรงนะคะ ซึ่งปัญหานี้ก็คือการได้รับสินค้าไม่ตรงปก และเมื่อได้ research ดูแล้วนะคะ ไปศึกษาข้อมูลไปค้นคว้าไปดูจากสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็พบว่า ปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาต้นๆนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยได้ประสบปัญหาเหมือนกัน ก็เลยเกิด Round Table Solve ขึ้นค่ะ
คุณชัญญาคิดว่าทำไมคุณต้องมาแก้ไขปัญหานี้คะ
ค่ะ เนื่องจากจากปัญหาเดิม จากการแก้ไขปัญหาเดิมอะนะคะ ของเหล่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาอะก็ส่งของคืนกลับให้ลูกค้าโอนเงินคืน หรือว่าแถมสินค้าสัมมนาคุณต่างๆอะค่ะ ซึ่งมองว่ามันยังเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ ยังไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ Round Table เนี่ยก็คืออัศวินโต๊ะกลม Solve คือการแก้ไขปัญหา Round Table Solve ก็เปรียบเหมือนย่าเองนะคะ เป็นอัศวินที่ลงไปช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ ให้กับทั้งผู้ประกอบการและลูกค้านะคะ เพื่อได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันนะคะ ไม่เสียสิทธิ์ทั้งสองฝ่ายค่ะ
อะไรคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นและทำให้คุณแตกต่างจาก business ในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ เพราะว่า service ของเรานะคะ มีความสะดวกรวดเร็วถูกต้องแม่นยำนะคะ ซึ่งไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลของลูกค้าเนี่ยค่ะจะรั่วไหลนะคะ เพราะว่ามีความปลอดภัยแน่นอนนะคะ เนื่องจากเรามีตัวช่วยก็คือซัพพลายเออร์ระดับโลกนะคะ อย่าง Google โดยมาในระบบปฏิบัติการ Google Form นั่นเองค่ะ
ช่วยเล่าถึง Product ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ Product ของย่าเองนะคะ ก็เราเนื่องจากเราเนี่ยใช้เป็น Google Form นะคะ ซึ่งก่อนที่จะเข้า Google Form เนี่ยต้องล็อกอินด้วยอีเมลเท่านั้นนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะเข้าฟอร์มนี้ได้นะคะ อ่ะ เนี่ยพอมาในตัวฟอร์มเองนะคะ ด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคำชี้แจง ซึ่งเป็นคำชี้แจงการใช้ฟอร์ม ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลของผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งจะยืนยันว่าผู้ประกอบการหรือว่าผู้ค้าเองเนี่ยมีตัวตนจริงๆ แล้วก็เราสามารถติดต่อกลับได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลของลูกค้า แน่นอนค่ะ ข้อมูลลูกค้าก็เป็นการยืนยันเช่นเดียวกันว่าลูกค้าเนี่ยมีตัวตนจริงๆ แล้วก็รวมไปถึงที่อยู่ในการจัดส่งต่างๆนะคะ ข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายละเอียดกับสินค้านั้นๆนะคะ ซึ่งรายละเอียดสินค้าเนี่ยค่ะก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะคะ ว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ซึ่งก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถูกต้อง ต่อไปก็จะเป็นหลักฐานการโอนเงินนะคะ หรือว่าสลิปนั่นเอง เพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้อัพ อัพสลิปขึ้นไปนะคะ ยืนยันว่าได้โอนเงินเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากการค้าของเราเนี่ยเป็นการค้าขายผ่านทางออนไลน์นะคะ และต่อไปก็คือหมายเหตุนะคะ เนื่องจากในแบบฟอร์มเนี่ยค่ะบางทีอาจจะมีข้อมูลที่ตกหล่นไปบ้าง หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถใส่ในหมายเหตุนี้ได้เลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นอีเมลตอบกลับนะคะ เนื่องจาก ให้ลูกค้าเนี่ยได้ recheck นะคะว่าสิ่งที่ได้สั่งกับผู้ขายไปเนี่ยถูกต้อง
ของ Round Table Solve มาจากไหนคะ
ค่ะเนื่องจากเราเป็นนักลงทุนนะคะที่ต้องการสร้างรากฐานให้กับธุรกิจสตาร์ทอัพธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็ธุรกิจออนไลน์ รายได้ของเราก็เลยจะมาจากส่วนนี้ค่ะ
คุณชัญญาจะเสนอขายแพลตฟอร์มนี้อย่างไรคะ
ค่ะตัว Round Table Solve ของย่าเองนะคะมีเครือข่ายที่หลากหลายนะคะกับผู้คนที่หลายกลุ่มนะคะทำให้เมื่อเรามีเครือข่ายแล้วเนี่ยค่ะเราก็ให้เครือข่ายของเราซึ่งก็เป็นตัวแทนของเราเองนะคะไปเสนอขายกับผู้ประกอบการนะคะการข้อดีของสิ่งนี้เลยอะค่ะก็เราที่จะได้คุยโดยตรงเลยนะคะได้รับฟังปัญหาแล้วก็เสนอขายแพลตฟอร์มได้อย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ค่ะก็ฝาก service ของ Round Table Solve นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนนะคะให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเนื่องจาก แพลตฟอร์มของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะแล้วก็แน่นอนว่าผู้ขายหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยไม่เสียสิทธิประโยชน์แน่นอนค่ะ